สวัสดีครับ สิ่งดีๆเริ่มที่ตัวเรานะครับ เช้านี้ก็มาสวนลุมครับออกกำลังกายครับ จากไม่ได้มาหลายวันโอเคครับ เริ่มเลยครับ วิ่งกันเลยทีเดียว ได้เหงื่อดีมากครับวันนี้ สุดยอดอากาศดี เยี่ยมมากครับ สุขภาพดีต้องมือทำนะครับ เยี่ยม สุขภาพดีนะครับเราต้องทำเองนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องมือทำนะครับ เช้านี้ได้เหงื่อไหมครับเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศเช้าๆคนออกมาวิ่งที่สวนลุมกันเยอะมาก แล้วที่นี่ก็อากาศดีมากๆนะครับ เห็นไหมครับ อากาศดีเยี่ยมเลยนะ มีต้นไม้นะครับ มีน้ำ มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอ้รู้สึกเยี่ยมมากเลย เห็นไหมบรรยากาศดีนะ ครับ ทุกอย่างต้องลงมือทำต้องลงทุน ความรู้ก็เช่นกันผลตอบแทนดีๆเช่นกัน ความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่า รายได้ที่ดีทุกอย่างต้องลงมือทำหมดนะครับ แต่จะทุกอย่างเนี่ยจะเป็นไปไม่ได้ถ้าสุขภาพไม่ดี เริ่มต้นที่สุขภาพที่ดีกันนะครับ ได้เหงื่อมากครับ จบด้วยการฟิตเนสนะครับ นะครับ เยี่ยมมากนะครับมายกดัมเบลยกเวทนะครับ กล้ามขึ้นนะครับ เยี่ยมมาก